น้ำ1ลิตร น้ำมัน1ลิตร เท่ากับกี่กิโล ไปชมมาเลยฮะ กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับช่องสาระงานช่างเช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมจะมาทำการตอบคำถามหรือว่าคลายความสงสัยให้กับหลาย ๆ ท่านนะครับคำถามที่ว่าน้ำ1ลิตรเนี่ยเท่ากับกี่กิโลกรัมนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการยกตัวอย่างทั้งหมด 6 ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่ง 6 ตัวอย่างนี้เนี่ยเป็นของเหลวทั้งหมดนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการเริ่มต้นข้อแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันตรงนี้สักนิดนึงนะครับคำว่าลิตรนะครับคือปริมาตรนะครับ ส่วนคำว่ากิโลกรัมเนี่ยคือมวลนะครับ น้ำนะครับ ซึ่งเป็นคำถามที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยสงสัยมากที่สุดนะครับ ว่าน้ำ1ลิตรเนี่ยเท่ากับกี่กิโลกรัมนะครับ น้ำ1ลิตรนะครับ จะมีน้ำหนักอยู่ที่1กิโลกรัมนะครับ น้ำทุกที่เนี่ยใช่ว่าจะมีน้ำหนัก1กิโลกรัมเสมอไปนะครับ น้ำที่1ลิตรมีน้ำหนัก1กิโลกรัมเนี่ยจะต้องเป็นน้ำ บริสุทธิ์ เท่านั้นนะครับ น้ำที่อื่นน้ำในคลองน้ำ ในบ่อต่างๆนะครับ น้ำหนักจะไม่อยู่ที่1กิโลกรัมเสมอไปนะครับอันนี้ทุกท่านต้องเข้าใจในส่วนนี้ด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมได้ทำการหาข้อมูลมาให้ทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันนะครับ น้ำมันเบนซินนะครับ จะมีน้ำหนักเพียง 755 กรัมนะครับ ถามว่า ทั้งที่น้ำมันเนี่ย1ลิตรเหมือนกัน แต่ทำไมมันมีน้ำหนักไม่เท่ากันนะครับ ของเหลวพวกนี้นะครับ เขาวัดค่าเป็นความหนาแน่นนะครับ ซึ่งความหนาแน่นของแต่ละชนิดเนี่ยมีความหนาแน่นที่มันไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ อันนี้คือความรู้เบื้องต้นนะครับ น้ำมันดีเซลนะครับ ที่เราใช้งานกันประจำเนาะ จะมีความหนาแน่นอยู่ที่ 832 กรัมนะครับ ส่วน LPG เนี่ย จะอยู่ที่ 550 นะครับ น้ำผึ้งนะครับ จะอยู่ที่ 1,360 กรัมนะครับ หรือว่า กิโลกว่านั่นเองนะครับ น้ำมันพืชนะครับ จะอยู่ที่ 910 นะครับ แต่น้ำมันพืชในที่นี้นะครับ เพราะว่าน้ำมันพืชเนี่ยมันมีหลากหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันปาล์มเนาะ น้ำมันอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ น้ำมันพืชเนี่ยเขาก็เลยเฉลี่ยค่าออกมาว่าอยู่ที่ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยทุกท่านนะครับต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กับทุกๆท่านกันอีกเช่นเคยนะครับ หรือว่ามาคลายความสงสัยให้กับหลายๆท่านนะครับ ที่ค้างคาใจมานานเนาะ หากข้อมูลที่ผมเผยแพร่ในคลิปนี้นะครับ และเพื่อนๆเห็นต่างว่าข้อมูลนี้เนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับ เพื่อนๆสามารถแบ่งปันข้อมูลที่มันถูกต้องใต้คอมเมนต์กันได้นะครับ และท่านไหนที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ เวลาผมอัพคลิปจะได้เข้ามาดูเป็นคนแรกนะครับ โอเคฮะ แล้วเราเจอกันใน EP ถัดไปครับผม